นี่ฝาท้ายแบบ ไฟฟ้าหรือเรียกอย่างว่าออโต้นั่นเอง warranty ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ก็คือถ้าใครซื้อมาเนี่ยใช้เข้าศูนย์เนี่ยคือได้สบายคุ้มแน่นอนไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็ราคาป้ายแดงนะครับเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อู้อู สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมท็อปเจน KB-Auto นะฮะ วันนี้ผมมีรถยนตกรรมนะที่จะทำชีวิตของคุณให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น รถที่ผมพูดถึงนะจะเป็นไปไม่ได้เลยก็คือ MITSUBISHI X-Pander Cross หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องเบนซินนั่นเอง ตัวรถเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ เหมาะที่จะเขาเรียกว่าส่งลูกๆเข้าเรียนนะครับ แล้วก็ตัวรถ body เนี่ยใหญ่มาก สีเดิมๆจากโรงงาน เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้มาแล้ว ถ้าแบบพูดตามภาษาบ้านๆก็คือ สอง ปีนั่นเอง แต่มัน สอง ปีที่เป็น สอง ปีไม่เต็มอ่ะ แล้วก็ไมล์คันนี้ใช้มาแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ สภาพตัวรถเนี่ยใหม่ดูดีมาก มีการเข้าศูนย์ตลอดและก็เช็ค book service อะไรเงี้ยมีแน่นอนนะฮะ หลักฐานเรามีอยู่ครบนะฮะ warranty ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ก็คือถ้าใครซื้อมาเนี่ยใช้เข้าศูนย์เนี่ยคือได้สบายคุ้มแน่นอนไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็ราคาป้ายแดงนะครับเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้ในเต็นท์ของเราประหยัดไปอีก หนึ่งแสน กว่าบาทเลยนะครับ ขอปล่อยไปเลย เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ Xpander Cross หนึ่งจุดห้า นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคัดรถคุณภาพนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูรถสไตล์แบบครอบครัวนะฮะเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี ไปดูกันว่าสภาพตัวรถเป็นยังไง แล้วก็ตัวรถเนี่ยสีมันเดิมๆยังไม่ทำมา มันมีรอยสเก็ตเม็ดหินหรืออะไรกันบ้าง อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Xpander Cross นะครับสีเป็นสีเดิมๆจากโรงงานยังไม่มีการเก็บสีมาเลยนะครับ ไปดูรอยกันก่อนก่อนที่ผมจะรีวิวรอบคันนะ นี่เลยรอยเม็ดหินที่โดนมา นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ตรงนี้ ดูขอบปากกานะ ขอบปากกาจะเห็นช้าๆ ด้านหน้าเนี่ยประมาณนี้ที่ผมเห็นนะ อืมประมาณนี้มีตรงตัว S นิดนึง นี่นี่นี่ มาเรามาดูที่ไฟก่อนนะ ไฟของเจ้าตัว Xpander Cross เนี่ยมีหลายตัวมาก ด้านบนก่อนเลยเป็นไฟหรี่ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นไฟ Daylight แต่ไม่ใช่นะ ไฟหรี่ ไฟนะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ โอเคเลยนะฮะ ตัดมาด้านข้างเนี่ยจะมีกรอบโครเมียมโค้งมาสวยงามดูดิ โอ้โห ดูดีนะฮะ กระจังหน้าก็จะเป็นสไตล์ตัว Xpander นะฮะ มีโลโก้ Xpander Cross แล้วก็มีโลโก้ Mitsubishi นะครับ ดูมีความแข็งแรงดูมีความหนาอยู่นะด้านหน้าเนี่ย แล้วก็สะท้อนแสงได้ดีด้วย ดูดิ แบบเห็นแบบ จับมาก เหมือนเหมือนเดิมไฟด้านซ้ายเหมือนกันไฟหรี่ ด้านล่างก็มีไฟสูง ไฟเลี้ยวสภาพสวยงามพร้อมใช้งานโอเคแล้วฮะแล้วก็อย่าลืมด้านล่างเราต้องมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นนะขอย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นไฟตัดหมอกเหมือนกันนะฮะ มาเรามาดูกันที่แม็กของเจ้าตัวนี้ดีกว่าแม็กของตัวท็อปเนี่ยจะเป็นแม็กเฉพาะรุ่นนะครับ ดูดีไซน์ของมันสภาพสวยงามมากตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมใช่ไหมแล้วจะมีช่องเป็นแบบเนี่ยเห็นป่ะสีดำตัดสลับ มันก็เป็นเหมือนไม่รู้ว่าผมมองมันเป็นแบบเหมือนนินจาเต่าอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้คนมองไงนะแต่ผมว่ามันก็สวยดีนะมีเป็นเป็นสไตล์ที่แบบว่าตามสไตล์ของตัวมันแล้วก็มีโลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงกลางนั่นเองนะฮะอันนี้ก็น็อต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 คือสภาพไม่ผ่านการเบียดฟุตบาทมาเลยสภาพสวยงามเนียนกิ๊บ ยางปี สองพันยี่สิบ เนื้อยางถือว่าใช้ได้อีกรถ ปีเดียวเองมันไม่ได้คิดมากนะตัวยางเนี่ยคือซื้อไปใช้ได้อีกสักพักไม่ต้องวางแผนในเรื่องของยางเนี่ยถือว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะตัวกระจกก็เป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ ก็ยังไม่มีรอยสะเก็ดเม็ดหินอะไรนะโอเคนะฮะแล้วก็ มือจับเป็นแบบ keyless เหมือนกันเป็นสีโครเมียมถือกุญแจเปิดเข้าไปได้เลยดูกระจกก็มีสติกเกอร์อยู่ครบนะเห็นชัดมากเลยนะฮะกันศาสตร์นะครับเขียนว่า All New Xpander สภาพสวยงามดูดีดู โอเคเลยยังไม่มีสีเปลี่ยนยังไม่โดนกัดนะฮะ มือจับด้านหลังเป็นแบบโครเมียมเหมือนกันร่องรอยไม่ค่อยเห็นนะดูดีดูดิไม่มีร่องรอยเลยนะรอยเล็บรอยอะไรเนี่ยแล้วก็ ขอขึ้นไปหน่อย ข้างบน จะเป็นแบบ roof rail สีเทา หรือสีโครเมียมนี่แหละมันน่าจะเป็นสีโครเมียมมากกว่าเออ สวยงาม โอเคเลยนะฮะดูแม็กด้านล่างก่อนนะฮะ แม็กด้านล่างล้อขวาก็ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะสภาพสวยงามดูดีนี่นี่มีรอยนี้นิดหน่อยแต่อันนี้มันเป็นร่องรอยของข้างในน็อตมันนะไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ยางเป็นของโยโกฮาม่านั่นเองยางจัดว่าเนื้อยางลึกหน้าล้อขวาด้านหลังก็โอเคดูดีสภาพใช้งานต่อได้นะฮะขอบสิบเจ็ดนะคันนี้ ด้านหลัง โอ้ยไฟมันก็คล้ายๆตัว L เหมือนกันนะดูอย่างเงี้ยเห็นปะ เหมือนเลยเหมือนตัว L เลย ดูดีนะไฟด้านหลังนะฮะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับครีบฉลามอยู่ด้านบน อ่าฮะ ด้านซ้ายก็ไฟทรงตัว L เหมือนกันแล้วก็มีโลโก้ Xpander Cross เป็นสีโครเมียมนะฮะ ด้านหลังเนี่ยแถมมาให้นะมี Parking Sensor อีกสี่จุดพร้อมกล้องถอยหลังด้วยรับรองถอยรถเข้าซองปลอดภัยหายห่วงนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดฝาท้ายกันดีกว่า นี่ฝาท้ายแบบ ไฟฟ้าหรือเรียกอย่างว่าออโต้นั่นเองเจ้าของเก่าแต่งมานะครับมีพรมสีน้ำตาลเอามาวางก็โอเคมันก็ ทำให้ดูหรูหราดียิ่งขึ้นพื้นที่เก็บของก็ประมาณนี้และถ้าด้านหลังคุณไม่นั่งคุณก็ดึงออกไปแล้วก็พับเบาะแล้วก็เก็บของได้อีกดูดีนะฮะด้านหลังนี่ก็สวยงามนะฮะแล้วก็เวลาปิดนี่ กดที่ปุ่มนะฮะอ่ะ แล้วก็รอนะโช้คเดิมๆจากโรงงานเลยนะจ๊ะ ดู เฟี้ยวฟ้าวจริงๆเลยนะฮะ แล้วนี่นี่นี่ อันนี้ที่เติมน้ำมันนี่เขียน Xpander เป็นสีโครเมียม ตัดสลับสีดำตรงนี้ คล้ายๆลายคาร์บอน Kevlar เลยนะ ไม่รู้ใช่ปะ แล้วก็ล้อแม็กด้านหลังนะครับ ก็ ดูก่อนมีสภาพอะไรไหม ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทสภาพ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ แล้วก็เนื้อยางลึกแน่นอน ดูดีนะฮะ มือจับด้านหลังก็ โอเคนะ ไม่มีรอยอะไรเลยดี กันสาดดูดี กันสาดโอเคเลย มือจับด้านคนผู้โดยสารด้านหน้านะฮะ ก็มีรอยตรงนี้นิดนึงที่จะเห็นชัดเลย รอยโครเมียม เป็นแบบ keyless นะ แล้วก็โอเคอะ กระจก ด้านซ้ายนะครับ ก็ไม่มีรอยสะเก็ดเม็ดหินนะ มีแต่รอยฝุ่นอันนี้เราเช็ดออกได้ปกติ สีเทาเดิมๆจากโรงงานดูดีนะฮะ แล้วก็แม็กอีกล้อหนึ่งนะฮะ จะรอดไหม ล้อแม็กด้านหน้า สภาพสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไล่ลงมาดูดิ โอ้โห นี่มันเป็น คิว ซี ของตัวล้อแม็กปะ เนี่ยเป็นสีแดงๆ คือแบบเป็นรอยเป็นร่องรอยของการบอกว่ายังไม่แกะออกมาทำอะไรเลยนะฮะ แล้วก็เนื้อยางก็ลงแว็กลงอะไรให้เรียบเรียบร้อยดูดิ โอ้โห สุดยอด ลึกใช้งานได้ต่อนะฮะ นี่รอบคันของ Xpander Cross นะฮะ ประมาณนี้มีด้านหน้าเนี่ยแหละที่เห็นรอยสะเก็ดเม็ดหินนิดหน่อย ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านในของเจ้าตัว Xpander Cross หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับ มาถึงผมให้ดู Book Service ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาขยี้ Book Service นะครับ รอบไมล์ที่เข้าล่าสุดเป็นรอบไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ก็ประมาณ หกพัน กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็รอบวันที่เข้าคือเดือน สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนหนึ่งนั่นเอง ซึ่งก็เอาง่ายๆก็คือเพิ่งเข้ามานั่นเองนะฮะ จริงๆก็คือรถปี ยี่สิบ จดปี ยี่สิบเอ็ด ก็คือรถ สอง ปี แต่เป็น สอง ปีที่ไม่เต็มประมาณนี้ คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจอยู่นะฮะ แล้วก็ที่ผมไม่ค่อยชอบนะ ดูเบรกมือดิ โคตรใหญ่เลยอะ ดู แต่ว่ามันเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งก็พอจะทำความเข้าใจได้ว่า มันใหญ่เนี่ย นะ ก็เกียร์ สี่ สปีดปกตินะครับ นะ แล้วก็ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function Cruise Control ด้านล่างจะเป็นแบบ black พลาสติก นะ ก็ปรับเบา volume ด้านซ้าย นะ ประมาณนี้ กล้องหลังมีไหมปั๊บ มีสิ นี่ กล้องหลังก็จะเห็นเป็นเรดาร์สามเลเวลนะครับ จะมีสีฟ้าสีเหลืองและสีส้มนั่นเองนะครับ สีส้มนี่คือน่าจะใกล้สุด สีฟ้าคือไกลสุดนะฮะ และสีเหลืองอยู่กลางๆนั่นเอง ถอยรถก็ประมาณนี้ เข้าซองปกติ เข้าเกียร์ P ตัวจอก็ มีระบบเล่นธรรมดา มีพอร์ต ยู เอส บี Bluetooth มี ดี วี ดี ด้วย เห็นไหม มันเขียนว่า disc ก็คือใส่เข้าไป บางทีเราไม่ต้องเข้าเกียร์ R นะ เรากดตรงเนี้ย มันก็ไปได้เหมือนกัน หา เห็นไหม โอเค แล้วกดกลับมา Home ประมาณนี้ฟังก์ชันวิทยุก็ไปที่ tuner นะ แค่นี้ option ประมาณนี้คือเล่นได้แค่นี้แหละแต่ ยู เอส บี ชาร์จแบตอะไรเนี่ยด้านล่างเสียบอยู่ตรงนี้ นะฮะแอร์ปรับตรงนี้ ความเย็นพัดลมแอร์อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย ตัวไมค์ก็โอเคไมค์มันเป็นไมค์ดิจิตอลแล้วครับขึ้นตัวเลขอะไรตัวนี้ที่เก็บน้ำนะสอง ด้านข้างมีอีกอย่างละหนึ่งแล้วตรงนี้ก็ที่เก็บของลึกนิดนึง เก็บได้ เบาะ ดีไซน์ของเบาะนะเป็นสีออก ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอันนี้เป็นเบาะหนังเลย แล้วก็เป็นเบาะ manual เห็นไหม อืม manual สภาพเบาะโอเคมันมีรอยการใช้งานนะครับเพราะว่าเบาะหนังแบบนี้เนี่ยมันจะมีรอยเหี่ยวเห็นปะด้านข้างเนี่ยตรงเนี้ย เป็นเรื่องปกติ มีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมสภาพเบาะโอเคใช้งานต่อได้ คอนโซลด้านข้างก็เรียบๆเป็นแบบหนังหุ้มสีดำแล้วก็มีลายโครเมียมเล็กๆตัดเป็นแผ่นใหญ่ๆเห็นไหมดูดีเป็นเหมือนทรงแบบตะข่ายตะข่ายอะไรเงี้ย มีที่นั่งนะรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง มาดูพื้นที่ตรงกลางกันคันนี้นะครับด้านข้างมีแผ่น skid plate เขียน Xpander นะฮะแล้วก็เจ้าของเก่าแต่งมาเป็นพรมสีน้ำตาลนะครับเข้ามาเพิ่มความเรียบหรูให้มัน combo กับตัวเบาะที่เป็นสีน้ำตาลด้วยนะฮะแล้วก็ระบบสตาร์ทเป็น push start นะครับกดเหยียบเบรกและกด push start ได้เลยนะจ๊ะ เบาะตรงกลางนี้มีคราบที่ลบไม่ออกหรือเปล่าอ๋อเอามือขัดออกเหมือนกันนะฮะ เออทำไมผมต้องมาขัดด้วยนะ โดยรวมนี่พื้นที่ตรงกลางก็โอเคนะครับดูดีแล้วก็ขอลองสาธิตการพับเบาะหน่อยแล้วกันนะ นี่เราจับตรงนี้ และพับ แล้วก็เข้าไปนั่งได้เลย พื้นที่ด้านหลังก็โอเคนะแต่ว่าก็ถ้าใครขายาวก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าใครแบบ ตัวเล็กอ่ะเด็กก็นั่งข้างหลังได้สบายนะฮะ แล้วก็ด้านหลังมีแอร์ไหมนี่ด้านหลังมีแอร์อยู่ตรงนี้นี่ สี่ช่องนะฮะเพิ่มความเย็นสำหรับรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งปรับตรงนี้ได้เลย แอร์ออกนี่โอ้โหเย็นปกติ นะก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับสำหรับรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งเนี่ยเป็นรถเหมือนรถครอบครัวใครที่กำลังหาแล้วก็มีเด็กด้วยก็ดีนะตอบโจทย์คันนี้ มาครับเดี๋ยวผมจะพาดูเครื่องยนต์ด้านหน้าของเจ้าตัว Xpander Cross นะครับดูรอยเม็ดอาร์คด้วยมา เริ่มกันที่ ตัวน็อตฝากระโปรงด้านขวาก่อนเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวการันตีเลยถ้าไม่มีรอยแกะรอยแงะเนี่ยก็คือรับรองไม่ชนมาแน่เนี่ยตัวฝากระโปรงมันจะมีสายด้วยบังนิดนึงนะฮะเนี่ยเห็นนะ ก็คือสีเดิมๆเป็นสีเทากับตัวรถเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหยังไม่เห็นอะไรเลยนะมีวงกลมนะฮะแล้วก็นี่ฝากันความร้อนนะครับขึ้นมาเนี่ยจะเป็นวงกลมตรงนี้วงกลมวงกลมนะฮะเอารอยเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้เห็นไหมเม็ดอาร์ค แสงมันจ้าเสลือเกินนี่เม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับสวยๆงามๆเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คนะฮะแล้วก็สติกเกอร์มอกใหญ่มากเด่นจริงๆเลยนะครับอันนี้โอ้โหเห็นชัดเลยนะฮะ วงกลมวงกลมนะฮะไล่ขึ้นมาลงไปด้านล่างนี่สภาพสวยงามวงกลมวงกลม วงกลมรอยเม็ดอาร์คจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านข้างแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายดูอันนี้ไม่มีสายอะไรมาบังเห็นชัดเลยว่าไม่มีรอยแกะรอยแงะสีเป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรับประกันไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำนั่นเองแล้วก็น็อตตรงฝั่งด้านแก้มด้านซ้ายเนี่ยก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะซึ่งตัวรถด้านหน้าเนี่ยมันจะเห็นน้อยมากเพราะว่าลงมาเนี่ยก็จะเห็นไฟแล้วเพราะคานหน้าก็จะเป็นพลาสติกบังแล้วจะไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ แต่ คิว ซี มีอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวน็อตฝั่งแก้มด้านขวาก่อน ด้านขวาก็อยู่ครบเหมือนกันน็อตสภาพเดิมไม่มีรอยแกะรอยแงะดูดีนะฮะสภาพโอเคแล้วก็ คิว ซี ไหนมาดู คิว ซี ตรงนี้ก็บ้างนี่ คิว ซี เห็นไหมสีฟ้ายังไม่แกะยังไม่แงะเนี่ยตรงนี้โอ้โหเห็นชัดเลยนะฮะ แล้วก็ มีอีกไหม คิว ซี เนี่ยเครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินนะคันนี้ ภายในก็ประมาณนี้แล้วกันด้านหน้านะผมให้ดูประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับสภาพตัวรถที่ผมเดินรีวิวดูเลยครับดูทุกซอกทุกมุมดูล้อแม็กทุกอย่างเลยเป็นไงน่าเอาไปใช้ไหมล่ะอย่างตัว Xpander Cross หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะฮะแรงม้ามีอยู่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนั่นเองนะครับขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับราคาตอนนี้ประหยัดไป หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับเหลือที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจเจ้าตัว Xpander Cross นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคัดรถคุณภาพนั่นเองนะครับเพจของเรานะครับมี Facebook มี YouTube แล้วก็มี ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอดเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เข้าไปดูประวัติตัวรถได้นะครับรถในเต็นท์ของเรามีมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะครับมี เอส ยู วี มีซีดานมีหลายอย่างมากมีรถตู้ด้วยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยฮุนไดอะไรพวกนี้เนี่ยขายดีมากนะครับก็พยายามจะหาเข้ามาให้กับคุณลูกค้าแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะได้รถที่เต็นท์ของเราแต่ไม่อยาก walk in เข้ามานะครับคุณดีลกับเซลล์ของเราก็ได้นะครับเซลล์ของเราเนี่ยมีบริการนำรถไปให้คุณลูกค้าดูถึงบ้านเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรใกล้ๆก็ไปนะบางบัวทองบางบัวทองกรุงเทพไปหมดจริงๆนะฮะสำหรับใครนะฮะที่อยากจะ walk in เข้ามาเต็นท์ของเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับพิมพ์ใน Google Map ก็ได้ว่า KB-Auto นะฮะเข้ามาก็จะเจอเซลล์มากมายนะครับถ้าใครอยากชีวิตสมบูรณ์ก็อย่าลืมนำรถยนต์กรรมดีๆแบบนี้ไปใช้นะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.